สวัสดีครับทุกคน วันนี้ late ไปกี่นาทีเนี่ยเดี๋ยวนะ วันนี้ขออภัยด้วย late ไป 4 นาที เพราะว่า อยู่ดีๆไอ้ด้านบนมันก็มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไว้แก้ครั้งหน้านะฮะ โอเค วันนี้เรามาพูดคุยกันกับทุกคนเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าใครมาแล้วพิมพ์เข้ามาทักทายได้นะครับ พิมพ์เข้ามาทักทายได้เลย โอเค นะฮะ ใน Facebook YouTube Twitter ทุกๆช่องทางน่าจะขึ้นแล้วไหม นะฮะพี่ตี้มาแล้วนะครับพี่ตี้มาแล้วแปลว่าใน Facebook ขึ้นแล้วนะครับ โอเค นะ Morning ค่ะพี่นุกมาแล้ววันนี้พี่นุกมาด้วยนะฮะโอ้โหตอนนี้สนุกกันที่อุบลใหญ่เลยนะฮะพวกพี่อั๋นพวกแต่ละคนนี่ไป เนาะ โอเคกินน้ำก่อน นะฮะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาได้เลย นะกดแชร์ก็ได้ถ้าคิดว่าหัวข้อนี้น่าจะเป็นประโยชน์หรือตรงใจเรากดแชร์เก็บไว้ดูอีกทีก็ได้นะฮะ วันนี้อาจจะพูดแบบสอเสือซอโซ่แปลกๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าเพิ่งใส่ Invisalign ได้วันแรกจริงๆเมื่อบ่ายเมื่อวานเป็นวันแรกนะฮะก็คือไอ้ที่จัดฟันแบบใสนะฮะเนี่ยเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ก็จะตึงๆรู้สึกตึงๆปากอยู่ตลอดเวลา นะครับ โอเคมา เดี๋ยวจะเริ่มกันหลายๆคนใครรู้สึกแบบนี้บ้างพิมพ์หนึ่งมาเลย ใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้ฉันก็พยายามอยู่นะไม่ใช่ไม่พยายามเนาะแต่ทำไม มันช่างยังห่างไกลความสำเร็จเหลือเกิน วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าสาเหตุของสิ่งนี้คืออะไรสาเหตุคืออะไรเราจะได้มาแก้ปัญหาที่ถูกเรื่องนะฮะถูกที่ต้นตอของมันนะครับ โอเคสักครู่นะ สวัสดีครับพี่ชาลีฟเข้ามาแล้วโอเคสวัสดีครับพี่ชาลีฟเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะกดแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มดูถ้าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะนะครับสวัสดีครับอนกมาแล้วใน YouTube แปลว่า2ช่องทางขึ้นแล้ว Twitter ไม่ค่อยมีคนเม้นอยู่แล้วมั้งเนาะ <laughs> โอเค มาเริ่มเลยละกันนะครับกับเนื้อหาวันนี้โอ้พี่ชาลีฟบอกแชร์แล้วขอบคุณมากเลย1แชร์จากพี่ชาลีฟนะครับ เนาะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยหัวข้อไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่รู้จะมาไลฟ์ทำไม <laughs> ก็แต่ละหัวข้อก็คิดว่าจะไลฟ์หัวข้อที่มันน่าจะเป็นประโยชน์อาจจะเมื่อวานกับวันนี้อาจจะยังขลุกขลักนิดนึงนะแล้วก็ ช่วงเนี้ย สวัสดีครับคุณ KJ พิมพ์อ๋อชมทุกเช้าเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับเข้ามาคอมเมนต์ก็ได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะหรือว่าสามารถแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนๆในไลน์กลุ่มในใครแบบคนที่รู้จักของเราที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับเขานะฮะเราก็จะมาสลับกันสอนเรื่องต่างๆ soft skill บ้าง hard skill บ้าง แชร์ไปในกลุ่มแล้วด้วยโอเคขอบคุณครับ บางวันถ้าจะสายไปสัก 4-5 นาทีเนาะก็ขออภัยเอาไว้ล่วงหน้าเพราะอะไรช่วงนี้ แปรงฟัน จะต้องยังไม่ชินกับรูทีนใหม่เดี๋ยวพอมันชินกับรูทีนใหม่เดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นรูทีนใหม่คือปกติแปรงฟันเนี่ยก็แปรงทีเดียวจบใช่ไหมแต่อันนี้พอแปรงฟันเสร็จเราต้องแปรงที่ครอบฟันอันบนที่ครอบฟันอันล่างด้วยก็จะใช้เวลา2เท่าในการแปรงฟันก็เลยเนี่ยแหละเพิ่มขึ้นมาประมาณ4นาทีนะฮะ โอเค วันนี้ หัวข้อตามนี้เลยทำไมพยายามแล้วยังห่างไกลความสำเร็จ ทีเนี้ยต้องบอกงี้ว่าสาเหตุอันนี้นะส่วนหนึ่งเนี่ยหลายๆคนนะเกิดขึ้นเพราะ ยังนิยามความสำเร็จของตัวเองได้ไม่ดีพอ หรือไม่ชัดพอหรือยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม อะไรก็ตามที่จิตข้างในอ่ะมันไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะ มันจะนึกไม่ออกคือจิตมันจินตนาการตามไม่ได้เพราะจิตมันจินตนาการตามไม่ได้มันก็จะเชื่อไปตามนั้นไม่ได้ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมฮะคนเราเนี่ยไม่มีใครไปได้ไกลกว่าสิ่งที่เราเชื่ออันนี้คือเรื่องจริงเลย มันคือความเชื่อที่ลิมิตเราเอาไว้มากๆเลยนะเช่น เวลาเราตั้งเป้าหมายในชีวิตเนาะสำเร็จคืออะไรฉันอยากใช้ชีวิตที่มีความสุข สวัสดีครับคุณพลอยนิชาสวัสดีครับเข้ามาทักทายใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันได้เลยนะ เช่นความ เป้าหมายนะฮะของเราที่มันไม่ specific หรือไม่ measurable ก็คือ มันไม่เฉพาะเจาะจงแล้วมันก็วัดผลไม่ได้เช่น ฉันอยากใช้ชีวิตแบบมีความสุข ฉันอยากใช้ชีวิตแบบฉันทำให้เธอมีความสุขอันนี้หนักเลยอันนี้คือเอาความสุขของเราไปผูกไว้กับคนอื่นอีกเราใช้ชีวิตให้คนอื่นมีความสุขได้ไงเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสุขเขาเป็นไงเราใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในแบบของเราดังนั้นสมมติฉันอยากใช้ชีวิตให้ลูกฉันมีความสุขพ่อแม่มีความสุขตั้งแบบเนี้ยมันบางทีแค่ตั้งก็ถูกแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าจุดมีความสุขของเขาคือขนาดไหนทำดีที่สุดแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้แต่ เราสามารถดูได้ครับว่า สมมติฉันอยากให้พ่อกับแม่มีความสุขตอบตัวเองให้ได้เลย อ๋อพี่ตี้บอกแชร์เป็นแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ คุณพลอยนิชาแท็กเพื่อนเข้ามาด้วยสวัสดีครับปุยนุ่น เช่นสมมุตินะ เรามองว่า อันนี้คือมุมมองของเราเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับจริงไม่จริงนะเช่นถ้ารู้สึกว่าของผมนะผมรู้สึกว่าพ่อกับแม่เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว เขาทำงานหนักมาทั้งชีวิตแล้วดังนั้นสิ่งที่เราอยากทำให้เขาคือเราอยากให้เขาใช้ชีวิตแบบอยู่บ้านไม่ต้องทำงานแล้วโดยที่มีรายได้เนี่ยเลี้ยงเขามีรายได้ในการดูแลเขาอันนี้คือเป้าหมายครับ เพราะเป้าหมายเนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้เพื่อใครสักคนหนึ่งนี้คือเราทำได้แต่เราไม่สามารถทำได้ว่า ฉันอยากใช้ชีวิตแล้วก็ให้พ่อกับแม่มีความสุข ความสุขเป็นเรื่องของเขา ความสุขเป็นเรื่องของใจแต่ละคน เวลาเราตั้งเป้าหมายนะ สิ่งที่เราควรตั้งคือ เราจะทำอะไร เพื่อสิ่งที่ทำให้เขาคิดว่าดีที่สุดที่ทำให้เขามีความสุขอย่างเช่นผม ทำธุรกิจที่ทำให้มีเงินเลี้ยงดูเขา และตัวเองมีเวลาอยู่กับเขา คืออย่างคุณพ่อแม่ผมนะ เวลาเราอ่านความสุขของเขาคือ เขาอยู่บ้านนั่งดูทีวี มีเราอยู่เดินไปเดินมา อาจจะไม่ได้คุยด้วย แค่รู้ว่าเรามีตัวตนอยู่ในสถานที่เดียวกัน เขาก็มีความสุขแล้ว งั้นอันนี้คือชีวิตที่เราดีไซน์ ชีวิตที่เราออกแบบไว้ว่ามันคือตรงนี้ โอเคไหมนี่คือเรื่องของนิยามเป้าหมายก่อน บางครั้งเนี่ย เราพยายามแล้ว แต่มันยังไม่ได้เป้าหมายสักทีเพราะเรื่องนี้แหละ เราไม่เคยตั้งเป้าหมายที่ specific หรือเฉพาะเจาะจง บางคนตั้งเป้าหมายแค่ว่าฉันอยากทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้ให้ดีที่สุดไม่ใช่เป้าหมาย นี่คือปณิธาน ที่เราจะทำที่เราจะซอยเป้าหมายที่มีอยู่แล้ว แล้วไอ้วันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อทำให้ไปถึงเป้าหมายข้างหน้าคืออะไร ถ้ามาถึงวันนี้จะให้ดีที่สุดอย่างเดียวเลยนะ สุดท้ายดีที่สุดชีวิตไปทางไหนไม่รู้ ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีทางเลือกและทางแยกหลาย ๆ ทาง นะฮะ มันมีดีที่สุดทาง A ดีที่สุดทาง B ดีที่สุดทาง C คำถามคือสุดท้ายนะ ดีที่สุดคืออะไร แล้วสุดท้ายเราก็มานั่งโยนเหรียญว่าอ้าวอะไรคือดีที่สุด เช่นทำงานประจำดีที่สุด เนี่ยวันนี้ฉันตั้งใจทำงานในออฟฟิศมากเลย แต่จะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าสุดท้ายปลายทางชีวิตเราตอบโจทย์ว่าเราไม่ได้อยากทำงานออฟฟิศ แต่แน่นอนครับ ถ้าสมมุติว่าปลายทางของชีวิตเราอยากเป็น CEO เป็นผู้บริหาร อยากเป็นยอดมนุษย์เงินเดือน อันนี้คืออาจจะเป็นปลายทางที่ดีที่สุดก็ได้ แต่ถ้าสมมติปลายทางของคุณคือธุรกิจส่วนตัว แล้วคุณไปมุ่งมั่นทำงานที่ออฟฟิศให้ดีที่สุด โดยที่คุณไม่มีเวลามาทำตรงนี้เลย เห็นไหมฮะ ชีวิตจะเริ่มหลงทางแล้ว คำว่าดีที่สุด ดีที่สุดของทุกคน แล้วผมเชื่อว่ามันดีที่สุดของเราอยู่แล้ว นึกออกไหมเพราะว่ามันคือการเอาชนะตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่จบวันลงมา เราบอกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทำได้ดีที่สุดเลยว่ะ อันนี้คือผมเชื่อ แต่คำว่าดีที่สุดคือมันเป็นทาง A ทาง B ทาง C อ่ะ มันเป็นทางไหน มันเป็นทางที่พาเราไปใกล้เป้าหมายมากขึ้น หรือเป็นทางที่ไกลเป้าหมายมากขึ้นหรือเปล่า เช่นถ้าสมมุติคุณอยากทำธุรกิจออนไลน์ แต่วันนี้คุณดีที่สุด คุณเรียนรู้สเปซสปะเลย เฮ้ย เนี่ยฉันทำงานประจำแต่แล้วฉันมีเวลาเรียนรู้พัฒนาตัวเองด้วย แต่คุณไปพัฒนาทักษะที่มันไม่เกี่ยวกับออนไลน์เลย เช่น คุณไปพัฒนาทักษะการขับรถดีไหมดี เพราะมันเป็น soft เป็น hard skill เป็น skill เป็นทักษะที่ทำให้เราเก่งขึ้น สมมุติเราขับรถไม่เป็น เราไปพัฒนาทักษะการขับรถ ใช่ เราเก่งขึ้น เราทำอะไรเป็นมากขึ้น นี่คือดีที่สุด นอนหลับไปอย่างมีความสุข แต่สุดท้ายไม่ได้ใกล้เป้าหมายมากขึ้น แทนที่จะไปพัฒนาทักษะ ถ้าผมพูดเร็วไปบอกนะ <laughs> ไปพัฒนาทักษะ อะไรบางอย่างที่ทำให้เราถึงเป้าหมายนั้นก่อน แต่ถ้าสมมุติคุณมีเป้าหมายเรื่องของการขับรถ อ้าว ก็ได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือนิยามเป้าหมายของตัวเองให้ได้ ก่อน แล้วเราจะรู้ว่าเราพยายามไปที่ทางไหน พยายามแล้วห่างไกลความสำเร็จคือ บางที อันนี้ไม่น่ากลัวมากนะ คือเส้นชัยมันอยู่ที่เดิม แล้วเราอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราพยายามแล้วที่สุด แต่เรายังอยู่ห่างกับเส้นชัยเท่าเดิม อันนี้พอว่า แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรไหม ใช้คำว่าดีที่สุด พยายามแล้วห่างไกลไปเรื่อยๆ ถอยหนีจากความสำเร็จไปเรื่อย เพราะพัฒนาไปคนละทิศคนละทางเลย ฉันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ฉันอยากขายออนไลน์ แต่ไปพัฒนาทักษะ ในเรื่องของการเป็นยอดมนุษย์เงินเดือน นะ ในเรื่องของการตื่นมาทำงานเช้าไม่ทำอะไรเลยนะ ไม่อ่านหนังสือเพิ่มไม่ทำอะไรเลยไป พัฒนาทักษะเรื่องของที่ทำงานอย่างเดียว โอเค มันอาจจะมีบางส่วนที่คุณสามารถเอา soft skill นี้ไปใช้ในธุรกิจส่วนตัวได้ แต่มันคือ skill ที่แบบ มันแค่ปลายทางมากๆ มันเป็นแค่ปลายเศษมากๆเลยอะ แล้วอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เราถึงจะสำเร็จ มันเลยทำให้เรารู้สึกพยายามแล้วเหนื่อยแล้ว แล้วยังห่างไกลกับความสำเร็จอยู่ สวัสดีครับคุณ เทิดศักดิ์ใช่ไหมสวัสดีครับใน Facebook นะ ดังนั้นแปลว่าอะไรเราฟังมาจนถึงตรงนี้แล้ว เราจะรู้แล้วว่าภารกิจแรกของเราคือการนิยามเป้าหมายของเราที่ออกมาเป็นรูปธรรมให้ได้ก่อน เป้าหมายทำไมถึงต้องเอามาเป็นภาพ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใครได้ไปเรียนงาน Journey เนาะ ใครที่ยังไม่เคยทำภาพความฝันเลย แล้วมาทำในงานด้วยกันครั้งแรกจะเห็นเลยว่า โอ้ การ เชื่อมันจริงๆ แล้วการแปะจรดปลายนิ้วออกมาทีละภาพมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ต่างกับการที่คิดแค่ในหัวยังไง ในหัวเราเนี่ยวันหนึ่งมีอารมณ์วิ่งผ่านเข้ามาผ่านเข้าและออกเนี่ยมากกว่า 6,000 อารมณ์ คุณคิดดูดิยังกระส้วมสาธารณะ จริงไหม ยังกระส้วมสาธารณะแบบโอ้มีคนเข้าเอาจริงๆนะห้องน้ำห้าง ห้องหนึ่งเนี่ยชักโครกอันหนึ่งเนี่ย ยังมีคนมาอึไม่ถึง 6,000 คนเลยต่อวัน แต่วันนี้เรามีอารมณ์ทั้งดีและไม่ดีผ่านเข้ามามากกว่า 6,000 เรื่อง แล้ว คุณบอกว่าฉันเป็นคนตั้งมั่นในเป้าหมาย ตั้งมั่นยังไงก็ตามไม่มีภาพความฝันเนี่ย เราก็จะ มันถูกอารมณ์รบกวน คุณอาจจะเป็นคนที่ฝึกจิตมาแล้ว แต่ไม่ได้ไหลไปตามอารมณ์ นะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราถูกอารมณ์เหล่านี้รบกวนล่ะ อ๋อ มันก็ทำให้เจือจางไง เช่น เหมือนกับเรา ถือของชิ้นหนึ่งอยู่ ถ้าสายตาปกติเนี่ยเรามองเห็นมันชัดเจนเลย แต่ถ้าสมมุตินะวันนี้มีพายุทรายเข้า มีหมอกเข้า เราก็จะมองเห็นมันไม่ชัดเจนและขนาดเราถือมันอยู่เลยนะ นั้นทีเนี้ยเหมือนกันนะฮะ อารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ยเหมือนหมอกที่ทำให้ของที่เราแม้ทั้งถืออยู่กับมือยังมองไม่เห็นนับภาษาอะไรกับของที่เราจินตนาการอยู่ ดังนั้นเนี่ยคนเรามนุษย์จำเป็นภาพ มนุษย์จำเป็นภาพเสมอ ดังนั้นแค่เขียนเนี่ยพลังยังไม่เท่ากับการที่ทำให้มันออกมาเป็นภาพ นะฮะ หาความฝันที่สามารถทำออกมาเป็นภาพแปะให้ได้ บางคนบอกว่า เอ้าอย่างเงี้ย กำลังสอนให้เรายึดติดกับวัตถุหรือเปล่า ยึดติดกับวัตถุก็ไม่ผิด คือบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยมันต้องมีวัตถุให้ครบก่อน คือปัจจัย4ให้ครบก่อน ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ไม่ได้รวมไปถึงแบรนด์เนมแต่นี่คือปัจจัย4ที่เป็นปัจจัยพื้นฐาน นะฮะซื้อ4อย่างเนี้ยได้ ให้มัน fulfill หัวใจก่อนดังนั้นเนี่ยเอาคนที่แบบสมมุติเอาบ้าน มาเป็นแรงบันดาลใจให้การอันนี้ไม่ผิดเพราะมันอยู่ในหนึ่งในปัจจัย4แต่ถามว่าต้องเป็นคฤหาสน์ใหญ่เลยไหมอันนี้อาจจะยังไม่ต้องเอาที่เราสามารถ afford ได้แต่อยากให้เป็นที่เราต้องการจริงๆการตั้งเป้าหมายในปัจจัย4ไม่ใช่เรื่องผิด แล้วปัจจัยอื่นล่ะตั้งเป้าหมายที่นาฬิกาที่กระเป๋า อันนี้แล้วแต่คนให้ค่าเลย แล้วแต่คนให้ค่าเลยส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งนั้นอย่างเช่น ถ้าสมมุติผมจะตั้งเป้าหมายให้เป็นรูปธรรมนะ เช่นผมตั้งเป้าว่าผมจะมีรายได้จนใช้งบปีละ 200,000 ในการซื้อคอร์สเรียน ในการซื้อคอร์สเรียนในการพัฒนาตัวเองเพิ่มเนี่ย งบ 200,000 เท่ากันบางคนโอเคไม่เป็นไรเก็บไปซื้อนาฬิกาไม่ผิดนะเก็บไปซื้อแบรนด์เนมไม่ผิดนะบางคนบอกว่ามันคือทรัพย์สินที่งอกเงยไม่ผิดก็แล้วแต่บางคนทำให้มันงอกเงยได้จริงส่วนตัวผมไม่ใช่คนที่ทำให้มันงอกเงยได้นี่อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ ไอเนี่ยถ้าใครดูคลิปผมอะกี่ปีแล้วอะ เนี่ยผมใช้จน แบบนี้แล้วอะ ถลอกอันนี้แท้นะนี่ของแท้นะเนี่ยผมใช้จนไอเนี่ยถลอกแล้วก็ไม่คิดเปลี่ยนฮะ ดูดีอไว้ก็ไม่ได้คิดเปลี่ยนเนี่ยมันยังเงาอยู่เลยอ่ะก็เป็นคนที่ใช้ก็ใช้มาเรื่อยๆใบนี้เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว 6-7 หมื่นมั้งตอนนั้นที่ซื้อนะตอนนั้นที่ซื้อแบบยังหายากอยู่เลยยังต้องแบบจอง เนี่ย ก็ใช้มาเรื่อยๆจนหลายๆคนแซวว่ามีกระเป๋าใบเดียวอ้าวผมมีกระเป๋าใบเดียวไงแต่ผมซื้อคอร์สเรียนแพงกว่ากระเป๋าอีก <laughs> มันไม่ใช่ว่าแบบ มันแพงพร่ำเพรื่อนะแต่มันมีประโยชน์กับตัวเราจริงๆ ผมนะเวลามีคอร์สออนไลน์ สมมุติมีคนมานำเสนอคอร์สออนไลน์นะ 8,000 9,000 10,000 เฮ้ยซื้อเพราะผมรู้สึกว่าสมมติคอร์ส 10,000 เรียนได้ปีนึงอย่างเงี้ยคอร์ส subscription นะฮะ เรียนได้ปีนึงมีคลิปทุกสัปดาห์โอ้โหโคตรคุ้มเลยแต่บางคนอาจจะมองว่าโคตรแพงเลยก็ได้อันนี้ไม่เป็นไรเราขออย่างเดียวอย่าตัดสินคุณค่าของคนอื่น นะฮะดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกตรงนี้คือเราตั้งอะไรก็ได้คุณอยากตั้งวัตถุคุณก็ตั้งได้คุณไม่ต้องรู้สึกผิด นะฮะบางคนแบบเฮ้ยมาคุยกับผมเยอะแล้วรู้สึกว่าตั้งวัตถุเป็นเรื่องรู้สึกผิดไม่ใช่ หาให้ได้ว่าเราให้ค่ากับอะไรแล้วคุณมีความสุขกับสิ่งนั้นการสำเร็จอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นเราต้อง celebrate ต้องให้รางวัลกับตัวเองแต่ไม่ได้ไกลเกินไปเช่นวันนี้ฉันมีเงิน รายได้เดือนละแสนเงี้ยแล้วฉันจะต้องซื้อ Rolex นะอ้าวเดือนละแสนโอ้โห Rolex เดี๋ยวนี้ราคามันไปไกลมากเลยจริงไหมแต่ถ้าสมมุติคุณอยู่ในจุดที่คุณซื้อ Rolex แล้วไม่เดือดร้อนคุณยังเหลือตังค์ใช้ชิลๆสบายๆในชีวิตซื้อเลย ไม่ผิด นะฮะทุกวันนี้ เอาผมว่านะถ้านับจนถึงเอาสิ้นปี65เนี่ย ผมว่าผมก็คงจ่ายไปไม่ได้น้อยกว่าซื้อ Rolex สักเรือนนึงหรอกนะฮะเอาแบบซื้อจากช็อปกันนะยังไม่ซื้อ retail นะเดี๋ยวแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะซื้อ retail ใช่ป่ะ นะฮะ ผมมันกระดกว่ะ <laughs> นะฮะยึดติดกับรูปลักษณ์เห็นไหมเนี่ย ไม่ผิดนะแต่ต้องรู้ตัวเห็นปะเนี่ยรู้ตัว คือผมเป็นคนที่แบบหงุดหงิดอะเวลามันกระโดกกระเดกเนี่ยความติดความเนี้ยบของเราด้วยก็กำลังแก้อยู่เห็นไหมผมก็ยังอยู่ในเส้นทางเดียวกับเราเราก็ยังไม่ได้ perfect อะแต่สิ่งที่เราเห็นคือเราเริ่มรู้ตัวเองมากขึ้นไงแต่ก่อนเวลาเราคุยไปจัดไปอะไรเงี้ยคนดูก็จะรำคาญแต่เราไม่รู้ตัวไงตอนนั้นไม่รู้ตัวแต่ตอนเนี้ยคือรู้ตัวแล้วแล้วมันก็เมื่อไหร่ก็ตามจำไว้เลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราค่อยๆรู้ตัวมันจะค่อยๆลดลง นะฮะ โอเค ทีนี้ อ่ะรู้แล้วนะวันนี้1วิธีแก้เรื่องนี้เลยทำไมพยายามแล้วยังห่างไกลความสำเร็จวิธีแก้1คือ นิยามความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ก่อนนะฮะจับต้องได้อย่างที่บอกวัตถุก็ได้การพัฒนาตัวเองก็ได้อะไรก็ได้การพัฒนาตัวเองอย่างเช่น ฉัน ตั้งใจจะอ่านหนังสือเดือนละ1เล่ม อันนี้ก็เป็นความสำเร็จเล็กๆที่เราทำได้จริงไหม ฉันอยาก เอาอะไรดีอ่ะ เนี่ย ผมพยายาม คือถ้าสมมติบ้านรถอันนี้มันง่ายไงผมไม่ต้องยกตัวอย่างไงตั้งได้แต่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างแค่เพราะว่ามันง่ายคือมันมีอยู่ในหัวทุกคนอยู่แล้วผมแค่อยากลองยกตัวอย่างสิ่งที่แบบ มันไม่ได้อยู่ใน ความคิดปกติที่มันจะผุดขึ้นมาอย่างเช่น ฉันจะสามารถ มีเงินเพื่อซื้อประกันสุขภาพ ให้กับทั้งบ้านได้งบปีละ แสนอย่างเงี้ย ฉันจะ มีเงินเพื่อทำประกันชีวิตเพิ่มประกันชีวิตบางอย่างคือการออมจริงไหมคือการออมฉันจะมีเงินเพื่อซื้อประกันชีวิต ปีละ 500,000 อย่างเงี้ยคือเป้าหมายได้เหมือนกันเห็นไหมเป็นเป้าหมายที่เราวางไว้เพื่อการลงทุนระยะยาวก็ได้ด้วยฉันจะมีเงิน เอาไปลงทุนเพิ่มในพอร์ตการลงทุน เดือนละ 30,000 ได้หมดเลยพวกเนี้ยแล้วแต่ว่าเราให้ค่ากับอะไรต่อยอดกับอะไรแต่มันต้องเป็นรูปธรรมจับต้องได้คือติ๊กถูกได้คือเมื่อได้มาแล้วติ๊กถูกได้แต่ถ้าสมมติมาตั้งเป้าว่าฉันเป็นคนที่อยากเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ฉันอยากเป็นคนที่มีเงินเยอะที่สุด อยากมีเงินเยอะๆ อันเนี้ย เราจะใช้ทั้งชีวิตวิ่งเข้าหาความสำเร็จโดยที่เราไม่เคยเข้าใกล้เลยเพราะว่า เราไม่สามารถติ๊กถูกได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถึงข้อนั้นแล้ว คุณจะติ๊กได้ไงอ่ะ มันจะถึงได้ไงอ่ะครับเพราะว่า มากที่สุดอยากมีเงินเยอะๆคำถามคือเมื่อไหร่เยอะถ้าวันนี้คุณมี 20,000 50,000 ก็เยอะ แล้ววันที่คุณได้ 50,000 100,000 ก็เยอะวันที่คุณได้ 100,000 300,000 ก็เยอะวันที่คุณได้ 300,000 ล้านหนึ่งก็เยอะนี่คือสาเหตุที่ทำให้คนเนี่ยวิ่งโดยที่ไม่เคยรู้จักคำว่าพอของตัวเองแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องพอเร็วเกินไปเป้าหมายที่ดีต้องไม่เบียดเบียนตัวเองด้วย บางคน จะตั้งเป้าหมายแบบนี้ ตั้งเป้าหมายบน ความสามารถที่มี ตั้งเป้าหมายด้วยความรู้สึกว่า พอจะเป็นไปได้ จำไว้เลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า มีคำนี้ต่อขึ้นมานะต่อท้ายขึ้นมาสวัสดีครับพี่เบนซ์อิสรพลลอยเข้ามาทักทายนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ เวลาตั้งเป้าหมายแล้วมีคำว่า ก็พอแล้วให้รู้ไว้เลยครับว่าเรากำลังตั้งเป้าหมายอย่างเบียดเบียนตัวเองอยู่ นะฮะเพราะว่า คำว่าก็พอแล้ว มันมาบนความรู้สึกที่ว่าคนพูดเนี่ย ยังรู้สึกเลยว่าเนี่ยมันไม่ใช่ที่สุดแต่คำว่าก็พอแล้วมันมาจากว่าความสามารถฉันคู่ควรเท่านี้แหละฉันเชื่อว่าฉันจะไปได้เท่านี้แหละฉันก็เลยเอาเท่านี้ก็พอแล้วเป้าหมายที่ดีไม่มีคำว่าก็พอแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามจำไว้เลยนะฮะที่มีคำว่าก็พอแล้วขึ้นมาคุณกำลังเบียดเบียนตัวเองอยู่ คุณกำลังตั้งเป้าหมายบนความสามารถปัจจุบันอยู่และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาความสามารถปัจจุบันมาขีดเส้นเป้าหมายคุณจะไม่มีทางถึงเป้าหมายเลยฮะเพราะความสามารถปัจจุบันมันถูกใช้มาอย่างเต็มที่แหละแล้วมันก็โชว์ให้คุณเห็นผลลัพธ์แล้วว่าวันนี้ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณได้เท่านี้ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ตั้งเป้าหมาย บน ความสามารถทักษะณปัจจุบันชีวิตคุณจะไม่มีทางไปได้ไกลกว่านี้เลยแม้แต่กระเบียดนิ้วเดียว นะครับสวัสดีครับคุณ PL ปาลีใน YouTube สวัสดีครับคุณโชไบโอโลจีนะฮะเราต้องเป็นได้มากกว่านี้นะฮะผมแนะนำอย่างนี้นะคุณโชไบโอโลจีตัดคำว่าต้องออก ตัดคำว่าต้องออก เราเป็นได้มากกว่านี้ รู้สึก relax ขึ้นไหม เวลาอ่านระหว่างเราต้องเป็นได้มากกว่านี้ กับอีกอันนึงเราเป็นได้มากกว่านี้อันไหน relax กว่ากันอันไหนรู้สึกสบายกว่ากัน เราเป็นได้มากกว่านี้สบายกว่าจริงไหมเพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่คำว่าต้องเข้ามานะจิตใต้สำนึกมันรู้สึกถึงการถูกบังคับตัวเองดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำสิ่งเดียวกันเลยนะ สมองจะใช้พลังงานมากกว่าปกติเพราะสมองจะรู้สึกแล้วว่าต้องฝืนแต่ทำออกมาได้ productivity ได้ผลลัพธ์เท่ากันเลยดังนั้นพอสมองมันต้องฝืนเยอะๆทำนานๆมันล้า มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ออกแบบมาให้มัน save ตัวเองอยู่แล้วอยากอยู่ในจุดที่สบายอยู่แล้วดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรแล้วสมองล้ามันจะสั่งให้เราหยุดทำมันจะสั่งให้เราทำสิ่งนั้นน้อยลงดังนั้นแนะนำว่าใช้คำว่าเราเป็นได้มากกว่านี้นะฮะอย่าตั้งเป้าหมาย บนทักษะณปัจจุบันถ้าตั้งเป้าหมายบนทักษะปัจจุบันความสามารถปัจจุบัน นะฮะคุณจะไม่มีทางเป็นได้มากกว่านี้คำถามคือ ทักษะความสามารถคือสิ่งที่พัฒนาได้ใช่ไม่ใช่ นะฮะถ้าทักษะความสามารถคือสิ่งที่พัฒนาได้ นะครับวันนี้แบบ พอซึ่งสิ่งเนี่ยซอโซ่วันนี้สอเสืออักเสบของผมวันนี้ขออภัยด้วยนะฮะเพิ่งใส่ที่ครอบฟันวันแรกInvisalign ได้วันแรกเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะมันเป็นที่ไอจัดฟันแบบใสไงนะฮะ ก็มันยังไม่ชินนะการที่มีอะไรอยู่ในปากน้ำลายมันแตกฟองอยู่ในชั้น Invisalign กับฟันของเรานะฮะก็ขออภัยด้วยทนฟังสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มชินได้มากนะต้องใส่วันละ22ชั่วโมงนั้นตอนนอนก็ใส่ถอดแค่ตอนกินข้าวเท่านั้นเองนะครับโอเค นะ เวลาตั้งเป้าหมายแล้วทีนี้ฉันต้องตั้งเป้าหมายบนอะไรล่ะตั้งเป้าบนความฝันครับ ตั้งเป้าบนโอ้โหฝอฝา <laughs> ตั้งเป้าบนความฝันของเราตั้งเป้าบนสิ่งที่เรา ชีวิตเราอยากได้จริงๆเราอยากมีอยากได้อยากเป็นจริงๆอยากมีอยากได้อยากเป็นไม่ใช่เรื่องผิดบางคนบอกว่าเฮ้ยอันนี้คือกิเลสหรือเปล่า โอเค คุณโชเบลจีบอกว่าขอบคุณมากค่ะเราเป็นได้มากกว่านี้จุดเล็กๆจุดประกายค่ะโอเคขอบคุณมากเลยครับที่แชร์กันเนาะเพราะว่าวันนี้ ดีมากเลยนะที่พิมพ์มาเห็นอะไรไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพิมพ์อะไรบางอย่างมาแล้วบางอย่างเราเวลาเราถูกทักอะนะหลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังถูกประจานหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะฮะอันนี้เราเวลาเราเรียนรู้อะเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันเนี่ยนี่เป็นวิทยาทานมากเลยนะพอเราพิมพ์มาปุ๊บเราถูกทักตรงเนี้ยเราทำให้เพื่อนๆที่หลายสิบชีวิตหรือหลายร้อยชีวิตที่จะมาดูหลังจากเนี้ยเขาได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันถ้าเราไม่ทักเนาะถ้าไม่มีคนผิดขึ้นมาจริงๆมันไม่ได้ผิดด้วยเนาะมันไม่ได้ผิดด้วยนะมันเป็นเรื่องที่เรายังไม่รู้เพราะแต่ก่อนอะผมก็คิดอย่างเงี้ยว่า ผมตั้งเป้าหมายผมต้องใช้คำว่าต้องเพราะรู้สึกว่ามันเป็นการบังคับตัวเองให้ทำแต่พอเรามารู้จริงๆมันเลยเป็นสาเหตุที่ เคยไหมเวลามีใครทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพอถึงเป้าหมายปุ๊บถึงเป้าหมายนะทำถึงเป้าหมายด้วยแล้วไม่ทำอะไรต่อเลย พอรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วไม่กล้าตั้งเป้าหมายใหญ่กว่านั้นเลยพอรู้สึกว่ามันเหนื่อย เนี่ยคือการทำบนคำว่าต้องฉันต้องสำเร็จฉันต้องมีรายได้เดือนแสนให้ได้มันเลยมีต่อจากนั้นไม่ได้เพราะว่าโหจิตใต้สำนึกรู้สึกขนาดแสนนึงยังเหนื่อยขนาดนี้เลย หลังจากนี้ว่าพอแล้ว <laughs> มันอยากเซฟพลังงานนะฮะ ดังนั้น ความอยากมีอยากได้อยากเป็น ไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะบางคนบอกว่าเฮ้ยเรานี่มันคือกิเลสหรือเปล่า อ้าวคำถามคือแล้วเวลาพระพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย ท่านไม่อยากบรรลุเหรอ จริงไหม ท่านก็อยากดับทุกข์ คนอยากดับทุกข์ถึงออกไปแสวงหาทางดับทุกข์จริงไหม นะฮะมีในอดีตเคยมีพระสงฆ์ถามเรื่องนี้กับพระพุทธเจ้าว่าอ้าว เราสอนให้ละกิเลสละความอยากแบบนี้ แล้ววันนี้การที่เรามีความอยากที่จะละกิเลส ความอยากที่จะละกิเลสเนี่ย แล้วมันไม่ใช่ความอยากเหรอพระพุทธเจ้าบอกว่าอันเนี้ย ความอยากที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้น ที่ทำให้ชีวิตเราดีคนรอบข้างดีขึ้นอันนี้คือความอยากเดียวที่เป็นกุศล ดังนั้นเนี่ยอยากได้คืออยากแล้วทำให้ชีวิตก้าวหน้าอันนี้คืออยากได้พอมีสิ่งนั้นแล้ว นะเขาเรียกว่าอยากเพื่อเรียนรู้ที่จะไม่อยากในอนาคต อยากเรียนรู้ทำเพื่อวันหนึ่งก็จะวันหนึ่งพอบรรลุแล้วพอเข้าใจแล้วก็จะละความอยากนี้ไปเอง นะฮะดังนั้นเช่นถ้าวันนี้เราอยากมีฐานะที่ดีเพื่ออะไรอะหาคุณค่าของมันก่อน เราไม่ได้อยากมีฐานะที่ดีเพื่อไปอวดใครเพื่อไปเบียดเบียนใครแต่ถ้าเราอยากมีฐานะที่ดี อันนี้ก็วัดผลไม่ได้นะ ฐานะดีคืออะไร มีรายได้เท่าไหร่ระบุมาเป็นตัวเลขนะฮะสมมุติอยากมีรายได้เดือนละ2 ล้าน เพื่ออะไร เพื่อซื้อประกันชีวิต เพื่อเอาเงินไปลงทุนเดือนละล้านเพื่อเอาเงินไปตอบแทนสังคมเพื่อเอาเงินไปดูแลคนที่บ้าน คุณเทิดศักดิ์บอกเห็นด้วยครับนะเนี่ย มันเป็นสัจธรรมมันเป็นสัจธรรมคือมันเป็นความจริงบนโลกใบนี้เลยนะฮะเนาะ เวลาเรามีความอยากแบบนี้คำถามคือมันเป็นความอยากที่เป็นกุศลไหมเอาวิธีเช็คนะ เกิดความก้าวหน้าและความเจริญมากขึ้นในชีวิตเราและคนรอบข้างไหมเอาชีวิตเราก่อน เกิดความก้าวหน้าและความเจริญมากขึ้นในชีวิตไหม เกิดความก้าวหน้าและความเจริญขึ้นกับคนรอบข้างไหมเกิด ทำให้ใครเดือดร้อนไหมไม่มีดังนั้นนี่คือความอยากที่ดีคือความอยากที่เป็นกุศลเพื่อถึงวันหนึ่งพอเราถึงจุดๆนั้นแล้วเพื่อเรียนรู้ที่จะไม่อยาก ได้อะไรแล้ว ครบและชีวิตเนี่ยนิยามตรงนี้ให้ได้ แล้วพอเรานิยามเรื่องนี้ให้ได้นะ แล้วกลับไปรักตัวเองด้วยคิดว่าตัวเราเองมองให้เห็นความคู่ควรของตัวเราเองกับสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้แล้วมันจะทำให้เราพยายามแล้วเข้าใกล้กับความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นในแต่ละวันนะครับตั้งเป้าหมายหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ผมเอาข้อ2ขึ้นมาก่อนนะเพราะมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วย้อนกลับไปว่าตั้งเป้าหมายจากอะไรดังนั้นเราจะมาเรียงให้ถูกต้องแล้ว ถ้าวิธีตั้งเป้าหมายให้ถูกต้อง พยายามแล้วอยากใกล้ความสำเร็จมากขึ้น1นะฮะ1ตั้งเป้าหมายบนสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิตตั้งเป้าหมายที่เป็นความฝันเราจริงๆในชีวิตได้มาชีวิตนี้ไม่เสียดาย2นะครับ2คือ เป้าหมาย specific เฉพาะเจาะจงไปทำให้จิตเห็นภาพให้ได้ทำออกมาเป็นภาพเพราะมนุษย์จำจากภาพเท่านี้ครับ2ข้อก่อนจริงๆมันจะมีเรื่อง mindset แต่อันนั้นเนี่ยเป็นหัวข้อใหญ่เดี๋ยวอยากแยกไว้คุยอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนั้นคือ drive ที่จะส่งเราไปเลยนะฮะเนี่ยทำตรงเนี้ยให้ถูกทิศทางก่อนพอทำให้ถูกทิศทางแล้วเดี๋ยวเราจะใกล้กับความสำเร็จมากขึ้นแล้วเจอกันใหม่นะฮะใน Morning Talk วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันพุธ สงกรานต์เลยนะฮะพรุ่งนี้ก็สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้านะครับ แล้วมีปกติละกันเนาะมีปกติละกันไม่งดเรางดมา2อาทิตย์แล้วตอนที่เราผ่าฟันคุดเนาะดังนั้นเรามีปกติดูไม่ดูไม่เป็นไรก็มาดูย้อนหลังได้นะครับแต่ว่าก็อยากชวนทุกคนนะฮะตื่นเช้ามารับพลังแห่งปัจจุบันขณะรับพลังตอนที่ไลฟ์มันยังเป็นรอบสดอยู่นะครับแล้วเจอกันครับกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเราเลยนะฮะถ้าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับเราและคนรอบข้างแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ